เดี๋ยว โอ้มันน้อยกว่าตัวมันบ่ได้คุณภาพ
พบกับช่อง Ning Xian Channel จ้ะ มื้อนี้
มื้อนี้เฮ็ดหยัง
บ่ได้มันเสีย
สิมาเฮ็ดไอ้
หายสองชุดแล้ว
อิหยังก่อน ไอ้ ห่อข้าวต้ม ข้าวเหนียวเผาข้าวเหนียวย่าง
เอาไป
ทีมงานกำลังเฮ็ดอยู่
แล้วสดอยู่ไหม มันเป็นปัจจัยสี่ปัจจัยหาปัจจัยหกในโทรศัพท์ก่อน
เขาเรียกว่าอีหยังอ่ะ
นี่หยังล่ะฮะ
หืม
ข้าวเหนียวปิ้ง
ข้าวเหนียวปิ้ง
ข้าวเหนียวปิ้งใส่ไส้
ใส่หยังมีใส่หยังแน่
โอ้กูลืมไปทั่วหรอกกู
ไข่เผือกกับใส่มันม่วง
ใส่ อุ้ยอุ้ยเอามาเอามา
นี่ยังไง
เอาทิมเอาทิมมันนะ
เอามาสิตาด
เดี๋ยว
เอาเราเป็นคนตัดละแม่เอ้ยเป็น
ปลาเฮ็ดได้ไหม
หัวตาจ้าเดี๋ยวอันนี้เราไป
เป็นถ่านเราเด้อไฟอ่ะ
เรายิงฉุบกัน
มื้อนี้ก็
ลุงสายเนาะลุงสายลุงปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อาเบลละลุง
นี่ก็บรรยากาศยามแลงเด้อพี่น้อง
พาทั่วใจหลายสัตว์
เมนูอีหยังก่อน
นี่เด้นี่เด้
ข้าวเหนียวปิ้ง
อีฝน
ข้าวเหนียวปิ้งยัดไส้พี่น้อง
ไม่ใส่ไอ้ใส่เผือกกับใส่มันม่วง
เป็นไหนอย่างฮะ
มันเชียงดิ
ตอนนี้เขาก็อยู่ที่ เถียงนาหน่อย ตอนนี้เขาก็เฮ็ด เสร็จเรียบร้อยแล้วเลยตกแต่ง
อาเบลอาเบลกินข้าว
มาแล้วมาแล้ว
มันคือไหม
วันนี้
ป้าขอกินน้ำหน่อยเด้อ
แกนี่หลายเนี่ย
ป้า ป้า ขอกินน้ำไหม
เขาบอกเขียนข้างผม
เดี๋ยวกำลังเป็นทาน
เพื่อนหนึ่งว่าคุณโทษจะขายแล้วว่าเขามาเอารถมา นี่หลานเนี่ยข้างผมนั่นแหละที่สวนน้ำบอก
มันอันนั้นไหมมันใหม่อันนั้นไหมใหม่ต้นมะม่วงบ่
ว้าว
เอาน้ำมาหยด น้ำมาหยดทำไมกัน
ผู้นี้ผู้ยืนหลังเนี่ย
ตัดตั้งดียังดีกว่าอีก
ไม่ยันละ
คะแนน
ของมันดีทั้งนั้นเนี่ย
อาเบล อาเบลมี
ก็ดับ
ดับไป
ก็ดับ
อาเบลมันจะเป็น
ก็ดับตัวเนาะ เอาอี
อาเบล
น้ำไม่ชอบ
นอนเป็นใบไม้เลยอาเบล
ว่าเอาหยอดใส่นี่ใช่ไหม
อาเบล บ้างหน่อยเป็นใบไม้เลย นี่มันจะว่า
แล้วต้องทาน้ำมันก่อนมันจังบ่ไหม้
เอ๊ะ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 
มีสูตรลับใช่ไหม
สูตรลับ
ตาสิไปกดไลค์ให้เขาไปแล้วสิไปกดไลค์ให้ ฝนไปกดไลค์ให้ป้าหนิงมา เอาฝนมากดไลค์ให้ป้าหนิงบ่มีโทรศัพท์เนาะ
พาพี่น้องมาเบิ่งไอ้
เขา
มันอยู่บังกะโล
การย่านกู
บอระเพ็ด
เอากับ
ว่า
ไปกดไลค์ไหม
เอาไปว่าเขา แค่หุ่นย่านกู
บอระเพ็ดปะเนี่ย
แม่นแล้ว
เพราะว่ากูลึกลับว่ะ
เรียกว่าหยัง
เขาเรียกว่า
เพราะว่ากูลึกลับกูมูนี่เลยบ้านแต่
เจ๊กอฮอ
เขียวเก่าฮอ
ว่ามันเขากูลึกลับนะ
เป็นยาสมุนไพร
แม่มึงไงกูว่ายังบอกความเป็นเบอร์กูสูงกว่า
โอ้ มันคุ้มหมดยาขึ้น
กูจากว่ามันเป็นเวลานี่ชั่วโมงนี่คือกระเป๋าดีกว่า
ขมหลาย แต่ลิ้นนี่
คนเลยก็รับ
ขมนี่หยีตาเลยแหละ
บอกเลยคนละวัน โอ้ยมันขนาดขาดมันบุด
เอาเอง
อ้าวเอ๊ะ
แม่ติดแอดแปด
อ่ะพร้อมแล้วบัดนี้
ก็ติดเถอะ
หืม
ตั้งไหมนี่
ไปแก่นาว่าบวชตำรวจก็มาจับสวัสดิ์มาแล้วไว้จังอ่ะ จับมันได้แต่ว่ามันเป็นมนุษย์ลึกลับมนุษย์อันตรายที่ไหนอยู่เนี่ยวัดนี่นะเขาจะทำนั่น ว่าเจ้าเขาออกปากเนาะเขาว่าลูกค้าดีเด่นเขาเนาะ
ร้อนว่ะ
นะจับคนดีไงก็มันตำรวจมาถ้าเขามาจับคนดีก็
โอ้ยตาย
ยังบาปเดี๋ยวไว้จับเฮ้ยมวนนี่ก็บอกว่า
ตังไม่อยู่นะ ยับแน่ยับแน่เออ
เฮ้ย
ได้กินบ่เนาะมันนี่
อ่าคือมันแพงสิไม่
โอ้ยห่อน
คือคุณตาคุณทางเลยเนาะ เงิน3,000แม่ระดับ อ่าคือมันเห็นแมงสิวะที
ก็บ่ให้เป็นกล้วย
หืม จ้ะ
เป็นตะบาแพ้กูเนาะ
แบบไหม แล้วมีแต่
ฮะ
เรื่องร้านหน่อยอยู่ไหมเนาะเรื่องร้านไหมเนาะ
มีแค่นี้แต่
บอกท่านในเฮ็ดแล้วเนาะ
ร้านไม่เขียนอะไร อ่าคือมันเห็นแมงสิวะที
บ่เนาะขีบน้ำเนาะ
แบบบ้านๆเลยจับ
นี่กูจำบ่ลืมเลย เดี๋ยวถึงแล้วเนี่ย
อืม
หน่วยยังบ่ อ่าไปบุ้งเนี่ย ไปว่าเสียตำรวจบอกมาเสียอีกคนมาไปไหนมันตายว่ะ
ตอนนี้เวลา ประมาณ
เสียมา
6:40แล้ว
กูมีเงินกินต้มกุ้งมาแล้วว่ะ
คุณอีเกิ่ง
เฮ้ยลงมามาแล้วว่ะ
พี่น้อง
เอวเยวเยวเยเยเย
เสียมาว่าล่ะเสียว่า
อันนี้อีเกิงอีเกิงดวงดาว
ยังมาถ่ายถ่ายยึดก่อนมาถ่าย
อีเกิ่งภาษา
อีเกิงดวงดาว
อีสานเอิ้นอีเกิ่งภาษาไทยเอิ้นว่าหยัง
หัว
ถ่ายกินต้มกุ้งมาแล้ว
พระจันทร์
พระจันทร์ลันลันพี่ลันลัน
ไปมา
หยังวะ
แต่หน่อยผู้เฒ่าร้องเพลงกันเนี่ยจันเอ้ยจัน
เฮ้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 
จันเอ้ยจันเจ้า
โอแผ่นดินเอ้ยหยังวะโอพระเจ้าโอพระเจ้าโอพระเจ้าจอร์จเรือยอชต์
นี่ก็เป็น
พระเจ้าจอร์จ
เกี่ยวเหี้ยนี่
โอพระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เมนู หลังจากเราเฮ็ดเถียงนาแล้วแล้วนะพี่น้อง
ถางป่าก่อนมันรกเกิน
เฮ็ดกินเล่นซื่อๆ
หยังวะกระเป๋าสะพายผู้ใดวะ
อีกจักมื้อสองมื้อนี่ก็เป็นบุญข้าวสากแล้ว จะได้เฮ็ดข้าวสากไปยาย
จั่งใดข้าวสาก
ข้าวสากเป็นประเพณีของชาวอีสาน
จิ้วจิ้ว
ก็คือให้พวก เอาให้พวกเจ้าที่เจ้าทางยังแบบ พวกบรรพบุรุษที่จากไปแล้วค่ะ ทำบุญไปให้เพิ่น ก็สิเฮ็ดยายข้าวสาก ไปวัด
เอาอะไรลูกคนมาได้
เอาอย่างไปวัดแน่
ไม่มีคนไทยมาลักกับล้อม
เฮ็ดห่อไอ้ไข่แบบนี้แหละแต่มันสิเป็น
เดี๋ยวของเขามึงเอาอะไรนี่
ใบตอง
ของเขาอัน
แล้วก็ใส่พวกอาหาร
น้ำยาไหม เราให้ไหม
แล้วพ่อไปวัดแล้วก็เอามายายอยู่นะ นำหนทาง
มองไงเนาะ
แม่นฟังไง เดี๋ยวสิแม่เลย
จั่งซี้นี่เอง
ไม่กันนี่ละตัวเขาไปมันยังสูงมันเขามันที่หน้า ยังไม่เปิดนี่
สุกไป
บ่
หิวแล้ว
ไปจับเบิ้ง
เดี๋ยวสิแม่เลยสิ
จับเบิ้ง
วอกะ
มีคนแน่นอนดอกนั่นคือคนว่าคุณว่าอยู่เลย
นิ้งเซียน
ร้อน
Ning Xian Ning Xian มากเลยนะ
หลังยังเนาะ หนึ่งก็ทำอะไรกู
ปะหนิงโคตรเซียนเลย
เดี๋ยวเราไปเบิ่งวิธีการห่อกันต่อเด้อพี่น้อง
ไปแล้ว
ไปเดี๋ยวอ้าวมันแดงกัด
ไม่ไป
ฮะ
ไม่ไป
เอ้ยหิว
ไปใช่ไหม แม่บ้าน
แฟนสิแหละมึงแฟนสิ
โอ้โอ้โอ้
โอ้อยู่ไกลสี่ลายมันเอาของรถกลับมา
นี่ก็
เดี๋ยวสิเขา
เป็นข้าวเหนียวเด้อพี่น้อง
แต่ถ้ากูอยู่ไหนรถลงไปมันเอากูนั่งอยู่เอา
ข้าวเหนียวนี่ปรุงไง
อันนี้
โอ้ยกูเปิดโทรศัพท์กูตาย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 มันหอดแล้ววันนี้ว่า
ปรุงอัน หัวกะทิกับน้ำตาลเคี่ยวอยู่ในหม้อ
หัวกะทิกับน้ำตาล
เร็ว
เคี่ยวให้เข้ากัน
อย่านะอย่าทำนะ
มันเป็นน้ำปะหรือมันแห้งแห้งอย่างนี้แหละ
มันแห้ง
เออพี่เดียมัน
เคี่ยวจนแห้งเลย
แม่
นี่ก็ห่อเสร็จแล้ว
อ้วนมากเลย
แล้วห่อที่
อันนี้ไส้เผือก สีขาวนี่เผือก
โย โย
ตามตลาดมีขาย
เสียมองไหน ครับป้า
อันละ5 บาท
ฮะ
น้ำตาลตลาด5 บาท10 บาท
เร็วๆ
เฮ็ดเป็นบ่น้ำฝน
เป็นแล้วแต่อยากตัดมากกว่ามันตัดง่ายดิ
อ๋อ ไหนไหน
กำลังจะตัด
ตัด นะใส่ใส่
ดูตัดอันนั้นอยู่ ดูสว่างมันเยอะนะอยู่ อ๋อ
ไส้เผือกกับ
ไส้มันม่วง
ไส้หยังก็ มันม่วง ใส่ใส่ตัดเบิ้ง
ยังไม่ตัดตัดแหละ
ตัดเบิ้งตัดเบิ้ง ระวังมือเด้อ โอ้
เสร็จแล้ว
มันม่วง
เอ๊ะ
นี่ก็เป็นมัน ไว้ทา
อีกอันนึงล่ะมา
ตอนย่าง
เรียก ฝน ได้แล้วแม่ไอเดี๋ยวตั้งใช้ยาอะไรแล้วแม่ ตัดอันนั้นเลยใช่หรอ
มาเบิ่งน้องพี่เป็นจั่งใด
ตัดอันนี้เรียนพนากันไกลพวกเขาอ่ะ
ทันได้สุก ต้องให้มันเกรียมๆ
อืม
ไปเอาของแม่ทำไปน้องเจียง มันตัดเล็บ หยัง
ตอนนี้ก็
ใจ
มืดแล้วยุงก็หลายเด้อพี่น้อง
อันไก่มาตัดเล็บให้หยัง
ยุงหลายหลายยุงลาย ย่านเป็นไข้เลือดออกบ่เนี่ย
อืม
เฮ็ดจั่งซี้
นั่ งซื่อๆบ่ได้เด้เนี่ย
เอาละมาตัด
กัดเอากัดเอา
มันบ่กัดเดะเนาะ
กัด บ่รู้ตัวจัก
เฮ็ดจั่งซี้คิดพ้อหน้าหนาวเนาะ ดังไฟผิง
เนี่ย
จี้ข้าวจี่กิน อีกหน่อยเราก็ย้ายมาอยู่นี่แล้ว
เดี๋ยววะ
รอตกแต่งนิดนึง
นี่ให้น้องชม เถียงนาน้อยเด้อพี่น้อง นี่ ท่านได้แล้วอยู่ ทำไปเรื่อยๆ
ของแผน
บรรยากาศก็ประมาณนี้ ท่านได้แล้วอยู่ เมื่อวานก็
งานบอกคุณพี่ก็พี่เนาะ
เฮ็ดบันได เมื่อวานเฮ็ดบันไดแล้ว
เอา แม่มันนี้
เลื่อยจนปวดแขนว่าซั่น
แม่เพียง
ตำแหน่งใดของเป็น
ใช้เลื่อยมือเลยพี่น้อง บ่มีเลื่อยวงเดือน นี่ อันนี้ก็เป็น แนวนั่ง นั่งห้อยขา นั่งห้อยขาชมบรรยากาศ ยามพระอาทิตย์ตกดิน อันนี้ก็ หนวดฤาษี ซื้อมา เมื่อวานซื้อมา ด้านในด้านนอกก็ท่านได้แล้วอยู่ เดี๋ยวแล้วก็ สิมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งเด้อมันเป็นจั่งใด ตอนนี้ก็ คร่าวๆก็ประมาณนี้ ตอนนี้ก็ สุกแล้ว นี่ครับทีมงานคุณภาพ
โอ้ยเนาะ
สิไหม
<laughs> ได้กินบ่เนาะ
มัน อิหยังนี่คือหน่อยแท้ผ้า
โอ้สุดยอดเลย
อาชีพเลย เอาพอแล้ว เอา
ใส่
ไหนมาชิมดูดิ
แกะซิมเบิ้ง แกะซิมเบิ้งเป็นจั่งใดแซ่บบ่
มันห่อนอยู่
แกงนี่ตามมาหลังวานให้อีกแล้วนี่
ชิมดูดิ
ฝ่ายผลิตยังทำงานอย่างขมักเขม้นอยู่ ฝ่ายกิน
ไปกินหากินไม่เยอะแล้ว
เป็นไง
น้ำตาไหลแล้ว
มันห่อนเนาะมาเป่าก่อน
มันบ่มีอย่างครับละ เอาจอดไหมอะปะ จอดไหมนะปะ
ไง
เอาเองกัน
แบบจับ
มันแตกมันสั่นเกินไป
เอ๊ะ โอ้ย
ไปเป็นอีกก่อน
หลานสาว
ไปย่างกัน
หลานสาวที่
หรือว่าทาน้ำมันก่อนบ่
ฮะ
ทาน้ำมัน
อันนี้ใส่อยู่ทางใดนี่คือเป็นจั่งซี้
อุ้ยหอม
เป็นจังได
ผู้ใดสิหมู่สิกินบ่ใส่แบบนี้
หอมปะ
จับบ่
จ้ะ
เผือกมันละลายเลยติฮะ อืมอืม
ป่วนตากล้อง
สับสับ
หอมปะ
อ่อนอยู่ อ๋อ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 
แล้วเขากินหมดแล้วเขากินหมดได้แหละ
นี่ก็เป็นบรรยากาศ
กินเบิดแล้ว
ยามแลงเด้อพี่น้อง
สองวันหมดแล้ว
หมดไป
ก่อนหนาว หนาวว่าเบล หนาวเดี๋ยวนี้
ปิดคลิปก่อนนะ เพนปิดคลิปก่อนนะ
เปลี่ยนฐานะมาขึ้นนะ จ้าจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนำนะจ้าเพื่อที่จะบ่พลาดคลิปต่อไปของ Ning Xian จ้าสำหรับมื้อนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีจ้า